จะบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่กำลังโด่งดังในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหตอนนี้มีรายงานอีกแล้วว่าอาร์เซนอลเตรียมระบายแข้งเก่าออกครับก่อนจะเดินหน้าคว้าตัวโมฮาเหม็ด คูดุสของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Mail ครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลสนใจเซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ด คูดุสมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่กำลังโฟกัสกับการปล่อยนักเตะในทีมออกไปก่อนหลังใช้เงินเสริมทัพไปแล้วสองร้อยล้านปอนด์นะครับถือว่าใช้เยอะเหมือนกันอาร์เซนอลเนี่ยเสริมนักเตะได้อย่างหวือหวานะในช่วงตลาดซัมเมอร์ครับเซ็นสัญญาคายฮาวเวิร์ดดีแคนไรท์รวมไปถึงยูเรียนทิมเบอร์มาแล้วแต่ว่าก็ตามครับตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยจะหันไปโฟกัสกับการปล่อยนักเตะบางคนออกไปไม่ว่าจะเป็นคีแรนเชนี่เซดริกโซอาเรสนิโคลัสเปเป้อัลเบิร์ตโลกองกานูโนตาวาเรสรวมไปถึงร็อบโฮลดิ้งนะครับอนาคตของปาเตเองก็ไม่แน่นอนแต่เชื่อว่าอาร์เซนอลไม่ได้อยากจะขายเขาเลยนอกจากจะได้รับข้อเสนอที่เกินกว่าจะปฏิเสธได้นะครับหากเปลี่ยนถ่ายนักเตะตามที่หวังได้อาร์เซนอลก็ไม่ปิดโอกาสนะในการจะเอาแข้งใหม่เข้ามาโดยมีคูดูสครับเป็นหนึ่งใน list เป้าหมายซึ่งเชื่อว่ามีค่าตัวราวๆสี่สิบล้านปอนด์นะครับดาวเตะวัยยี่สิบสองปีอย่างคูโดสสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางเพลย์เมเกอร์ปีกขวาหรือแม้แต่กองหน้าซึ่งความสารพัดประโยชน์นี้เองครับทำให้คูโดสเป็นที่น่าสนใจของหลายทีม คูโดสยังได้รับความสนใจจากไบรตันด้วยเหมือนกันแต่ด้วยการที่อาร์เซนอลได้ไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้าได้เป็นอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์นะครับอาจจะดึงดูดคูโดสมากกว่าด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ครับเป็นอะไรที่เนื้อหอมนะสำหรับอาร์เซนอลครับหลายคนอยากจะมาลงเอยกับทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าแบบเต็มคาราเบลเลยเสริมนักเตะแบบหวือหวานะต้องยอมรับครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับโมฮาเหม็ด คูโดสที่อาร์เซนอลอยากจะได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม